สวัสดีฮะตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Minecraft online ตอนนี้คุณเกมเศรษฐี เฮ้ย โห เจ๋งอะอัปเดตใหม่อะโอ้โห เจ๋งมาก ยกมือให้เลย very good มาเป็นภาษาอังกฤษ <coughs> โห อันนี้ผมก็ได้เล่นมาก่อนนิดหน่อยนะฮะ ซึ่ง <coughs> ตอนนั้นผมมี500เพชรอะ เนี่ย แล้วผมหมุนครั้งแรก7ชั่วโมง เรามาดูกันนะฮะ7ชั่วโมงได้อะไร ได้พวกเนี้ย แต่ผมอยากได้ เนี่ยเพชรอะ3,000เพชร โอ้โหถ้า3,000เพชรนี่ซื้อลูกบอลตำนานได้เป็นกองอะ บวกซื้ออะไรนะ 3,000เพชรซื้อเต่าได้อะดู ถ้าได้3,000เพชรซื้อเต่าลิงธาตุไฟอะ แต่ว่าทำไมผมมี500เพชรแล้วผมยังไม่ซื้อนะ ก็เพราะว่าผมรอ อีเวนท์ที่มัน เช่นลูกบอลในตำนาน ผมคิดว่า โอ้ย ลูกบอลในตำนานมาเฮ้ย ภาวนาอยู่เมื่อวานนะฮะ แล้วในที่สุดวันนี้มันก็มา แล้ว200เพชรจาก500เพชรผมสุ่มหมด Yeah, bitches แล้วนี่ครับ ตัวละครที่ผมของที่ผมได้ แล้วตัวละคร 1 2 3 4อ่ะ นะฮะ ได้ไป8ตัวนะฮะ ไอ้พวกเนี้ย รู้สึกว่าจะสุ่มประมาณ3ครั้งนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 7 8ในนี้ อ๋อ ได้เพิ่ม ผมนี่โคตรดีใจอะฮะ โอ้โห ซึ่งอันนี้ผมยังทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรแล้วนี่วะ มา ใส่งี้มั่งดิ ได้ของชั่วกว่าเดิม มาฮะ ยอมแพ้ ยอมแพ้ ผมจะมาเล่นโหมด Business ให้ดูเลยนะว่าหัดเทพเป็นไง โอ๊ยเร็วขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เอาละฮะเราก็จะมาเล่นกันแล้วนะฮะแล้วไอ้คนนี้มัน
ตาฉันแล้ว
โอ้กระจอกอยู่เลยอะดูตัวผมนี่โคตรจอก โคตรจอก
Double 6
ถ้าใครดูไม่ทันก็ stop เอานะฮะเพราะผมขี้เกียจนั้น
ตาฉันแล้ว 3
นะโคตรกระจอกอะ
เสี่ยงดวง ได้พรจากพระเจ้า Double 10
โอ้โหไปไกลๆเลยไป อันนี้จริงๆผมก็มีนะแต่ผมเอาไปอัปเกรดไปแล้ว ในพวกเนี้ยผมเคยมีหมดผมเอาไปอัปเกรดหมดแล้วไอ้นี่เอสเคยมี แต่จะไม่ได้ตัวเก่าเนี่ยของใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งเคยได้อะในชีวิตเนี่ย
7
ในตัวเก่าผมยังไม่เคยได้เลยตัวใหม่ผมได้คิดดู มันเกลียดห้าห้าบวกอีอีโคคิโคคิกันเลยทีเดียวนะฮะ
12
เฮ้ยกอบลิขสิทธิ์เข้ามาเยอะเลย
ตาฉันแล้ว 7
สร้างจริงๆสร้างตรงนี้ไม่ได้งั้นขอสร้างตรงนี้แล้วกัน
4
โอ้ถ้าเราสร้างตรงนี้มันก็มาตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหดีแล้วที่เราไม่สร้าง
ตาฉันแล้ว
ดีแล้วที่เราไม่ยกขึ้น
Double 8
อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยกพื้นที่
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก ตาฉันแล้ว
เหตุผลไม่ต้องถามนะทำไม
4
นี่ไง นี่ไงเหตุผลผมจะคูณ5พูดง่าย
9
<laughs> เข้าไปเต็มๆเลย
ตาฉันแล้ว
เข้าไปเต็มๆเย่
9
ทำไมไม่ได้7ฮะ ใส่นี่เลย
พระเจ้า
อย่า6นะเฮ้ย
7
ก็ดี
ตาฉันแล้ว
7 หรือ8ก็ได้ ไม่ต้องเอามา
9
อย่า8นะเฮ้ยอย่า8
5
ยังรอดคนเอาตรงนี้มาก็ได้ดิ กดตรงนี้เถอะ กดตรงนี้ กดตรงเกาะที กด
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อกดสร้าง ก็เป็นอะไรที่ดีอยู่อย่างหนึ่ง
5
ขอให้มันอย่าได้4หรือ3ส่วนใหญ่ค่ะ
4 ตาฉันแล้ว 9
มาตรงนี้ดิ จะให้อันนั้นมันไม่ให้ เออเจ๋งครับขอบคุณครับพี่
ตาฉันแล้ว
ผมจะไม่ลืมบุญคุณเลยว่าทำอะไรไว้ โอ
9
้ เอามาทำไม
ได้พรจากพระเจ้า
28M
5
เดี๋ยวเรามาซื้อไม่ได้จริงๆ
เสี่ยงดวง
เราจะไปทำเพื่อ ไปเลยไปเลยให้เกียรติเกลียดเกียรติให้เกียรติให้เกียรติ แผนที่หาเทพคือ อ๋อเพิ่งจะมาดูสกูบี้ดูบี้ดูเฮ้ยอย่าสร้างตรงนั้นนะ กดสร้างตรงนี้ เร็วกดสร้าง อ๋อ
ตาฉันแล้ว
สร้างโอเค กระตุก
double 6ใช้การป้องกันนะ
โอ้โหไม่ใช้โกเวอร์
ใช้การไม่แล้ว 9ไม่นะ 6
บริจาคสถ
ดวง
พิหารเพกาซัส
ตาฉันแล้ว
ไปทำเพื่อ
7
อยากได้5ก็มาได้7นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อยากไปตรงนู้นนะเฮ้ย เฮ้ย Shut the fucking gentleman
ตาฉันแล้ว
อด
9
เราก็ด้วย
ไม่นะ
เจ๋งฮะ พี่เจโปเจ๋งเลยพี่เจโป ไปทำเพื่อ
5
อย่าได้มาเที่ยวนะเฮ้ย
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้แล้วเป้าหมาย
คือ อะไรไม่รู้ตรงนี้คือขอคูณ5ก่อนละ
5ตาฉันแล้ว
ถ้าคราวนี้ได้7หรือ ขอบคุณครับ
ฮ่าฉันคือ
แต่บัตรตำนานเพิ่มแล้ว Yeah bitch
สวัสดีค่ะ
อ่ะเพิ่งถ่าย8 นาทีเหรอเนี่ย โอ้โหถือว่าได้ของดีเยอะใช้ได้นะฮะ อ๋อนี่ไง งั้นผมก็ขอจบคลิปแต่เท่านี้นะฮะถ้าชอบกดไลค์ ถ้าแชร์ก็ แชร์ก็เป็นอะไรที่ดีนะ เดี๋ยวผมเอามาขึ้นป้ายแบบนี้คอยดู เอาละฮะ ผมก็จะมาให้ดูผู้โชคดีนะฮะ เนี่ยห้องผู้โชคดีนะฮะ คนแรกนะ คือน้องคิงหรือโคนะหรือควีนนะฮะ ควีนหรือครีมครีมนี่แหละ ส่วนอันดับที่สองนะอนันดานูนคานะ ส่วนอันดับสามอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง บีนเกมเมอร์ TH 1234นะฮะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะฮะ นัมเบอร์คนที่สี่นะฮะกันคือเพื่อนของผมเองนะฮะ ส่วนคนที่ห้าตัวเขียนเฉพาะเหรอผู้ได้รับภูมิคอนสารนะฮะ เพื่อนลอกเรียนลิขสิทธิ์สกิททีวี ลอกเรียนลิขสิทธิ์สกิททีวี ภูมิรัตน์ภูมิคอนสารนะ มันบอกว่า
ช่างมันเดจะลากดีกันนะมีอะไรปะ
สมควรทุบออก ทุยยังไงมันก็เป็นเพื่อนผมนะฮะ ส่วนอันนี้คือรุ่นน้องนะอันนี้ก็เพื่อน อันนี้ก็เพื่อนเกมเมอร์มันทุบป้ายออกก็ช่างมันนะ ส่วนนี้ก็คนที่ทำให้ผมได้สร้างนะฮะ ในเกมนี้นะ เนี่ยแคน MCO เนี่ยนะฮะส่วนไอ้นี่มันไม่ได้ช่วยเวรอะไรเลย ขนาดอะไรนะทำของแจกน้องมันก็ไม่ได้ช่วยเวรเลยเลยอะคิดดูดิคิดดู อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขออยู่นะให้ขออยู่ ขออยู่ เออ เย่ของอยู่นะฮะ ถ้าของไม่อยู่นี่มีเสื้ออยู่แล้วนี่หว่าใช่ไหมฮะ คนดังคนรู้จักเยอะ ทุยงั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม กลางคืนพอดีเลยก็สเปนยอ <laughs> จบจบจบ